สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมจูนยนการหรือว่าจูน the Champion
และผมดลเดชเทียมทันหรือว่าแซม max Muaythai ครับ สวัสดีครับพี่จูน
สวัสดีครับน้องแซมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ สวัสดีชาว pattaya นะครับ และแน่นอนนะครับ สวัสดีแฟนมวยที่อยู่ที่นี่ครับ Max Muaythai Stadium pattaya ครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่กลับมาอยู่บนสังเวียนอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับ เพราะว่าช่วงเวลาจากนี้ไปครับ 19:20 นาทีได้เวลาปลดปล่อยความมันระเบิดความมันสะใจ พร้อมกันทั้งประเทศนะครับ ช่อง 8 เพื่อนคุณทุกที่ทีวีของทุกคน ร่วมกับบริษัท Max Muaythai จำกัดนะครับกำลังนำเสนอการถ่ายทอดสดการแข่งขันชก muaythai ที่มันที่สุดรายการ The Champion muaythai ตัดเชือก
Welcome, ladies and gentlemen. It's time for the Champion Muay Thai at Max Muay Thai in Pattaya, presented to you by Max Muay Thai Team every Saturday night, 7:20 p.m. on Channel 8. And your host tonight, this is Jun Yonakan, and I am Sam Max Muay Thai.
แซมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับพี่จูนทุกครั้งที่อยู่ตรงนี้ครับ
พี่เองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับกำลังเก็บอารมณ์อยู่นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับทุกสัปดาห์ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 48 นะครับ เราจะหา champion หนึ่งเดียวเท่านั้น ผู้ชนะได้รางวัลเข็มขัด the Champion มวยไทยตัดเชือกและเงินรางวัล 50,000 บาท รองแชมป์ก็ได้นะแซมนะ เท่าไหร่นะ
30,000 บาทครับ
นะครับกับการแข่งขันชก muaythai รูปแบบใหม่ 3 ยกเท่านั้นไม่ติดชึ่งและไม่ใช่มวยโชว์ครับ
Here at Max, we have three rounds of aggressive action rather than the traditional five-round bout. Tonight's tournament has four boxers battling it out for the ultimate prize of 50,000 baht cash and the champion belt.
อันนั้นคือแชมป์ได้นะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าน้องแซมครับ นักมวย 8 คนที่มาชกวันนี้เนี่ยมีรางวัลอัดฉีดด้วยนะ ใครต่อยมันโดนเข้าตากรรมการแล้วแฟนมวยนะครับ รับรางวัล fighter 5,000 บาท แต่ถ้ามันมากเป็นโคตรมันเลยนะครับ รับเงินรางวัล super fighter 10,000 บาทครับ
Each fighter has a chance of winning a prize if their performance in bout is particularly exciting, with an initial prize of 5,000 baht and a larger reward of 10,000 baht. Now, introducing all the fighters for the evening.
บรรยากาศยังอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับที่นี่นะครับ Max Muaythai Stadium pattaya นะครับมันวันนี้นะครับมีทั้งคนไทยชาวต่างชาติคนจีนทุกเพศทุกวัยมาจริงๆครับเรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับที่ pattaya กลางที่ปากซอยถนนสุขุมวิท 42 คนไทยเข้าชมฟรีนะครับวันนี้แซมครับ 8 คนที่จะมาชกเนี่ยวันนี้มีอะไรทีเด็ดที่แบบว่าอยากจะนำเสนอท่านผู้ชมทางบ้านบ้าง
โอ้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับพี่จูน นอกจาก 4 คนที่จะมาชิงเข็มขัด The Champion มวยไทยตัดเชือกแล้วครับ ในยอดมวยมันประจำสัปดาห์ครับ วันนี้เรามีrematch ครับ
มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
เห็นว่ากันว่าครั้งที่แล้วที่เจอกันเนี่ยแชมป์ชนะแบบว่าอุ้ยนิดเดียวเท่านั้นเอง
วินาทีสุดท้ายจริงๆครับพี่จูน
วินาทีสุดท้ายวันนี้มาเจอกันพลาดไม่ได้ครับ เอาละครับท่านผู้ชมทางบ้านและที่นี่คงอยากจะทราบแล้วนะครับ ว่าวันนี้สุดยอดนักชกและ8ขุนพลนักชกของเรานั้น มีใครกันบ้าง ตามมาเลย ยอดมวยมันประจำสัปดาห์นะครับ เป็นมวยคู่ที่ 3 ของรายการพิกัดน้ำหนัก 51 กิโลกรัมมุมน้ำเงินซุปเปอร์บาสสิทธิ์ผู้ใหญ่เทพ
The third fight at 51 kilogram, we have Superbat Sit Puyai Thep.
วันนี้เขาจะสู้กับนักชกมุมแดงนะครับ บุญเพ็งมวยไทยสามชัยยิม
And his opponent in the red corner, Bunteng Muay Thai Samchai Gym.
คู่ต่อไปนะครับเป็นยอดมวยมันประจำสัปดาห์มวยคู่ที่ 4 ของรายการพิกัดน้ำหนัก 58 กิโลกรัม อย่างที่บอกไปว่าเคยเจอกันมาแล้วนะครับ มุมน้ำเงิน ชนะศึกชอสังประภัย
And fourth bout tonight at 58 kilogram, we have Chanasuk Shaw Sang Prapai.
วันนี้เขาจะดวลกับ champion นะครับในมุมแดงฉายาขุนเข่าเมืองสระแก้วหนึ่งสยามเกียรตินครชน
And his opponent in the red corner, 57 kilogram champion หนึ่งสยามเกียรตินครชน
เอาละนี่คือยอดมวยมันประจำสัปดาห์นะครับ และ 4 คนจากนี้ไปนะครับ จะมาชิงชัยเข็มขัด the Champion มวยไทยตัดเชือกพิกัดน้ำหนัก 54 กิโลกรัมนะครับ รอบรองชนะเลิศคู่แรก มุมน้ำเงินนะครับ ฉายาขุนเข่าสถานทุ่ง ส่งเสียงดังๆให้กับโอโรโน ชอโชคอำนวย
And now our 54 kilogram tournament fighters. First fight tonight we have Orono Shaw Chok Amnuay.
โอ้โห เสียงกรี๊ดนี่ดังมาก ขออีกทีได้ไหมเสียงกรี๊ดเมื่อสักครู่เนี่ย โอ้โหร้ายจริง ๆ นะครับ วันนี้โอโรโนจะเจอกับนักชกมุมแดงนะครับ ไอ้หมัดกันตรึม ปีใหม่ พุ่มพันธุ์ม่วง
And his opponent in the red corner, พี่ใหม่พุ่มพันธุ์ม่วง
นี่คือคู่แรกนะครับ และรอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่ มุมน้ำเงินฉายาจอมดีเดือด คมเพชรเล็กป๋าป๋อง pattaya
And in the second qualified fight tonight, คมเพชรเล็กป๋าป๋อง pattaya
วันนี้เขาจะสู้กับนักชกมุมแดงนะครับ ฉายาขุนเข่าเมืองผลไม้ ซุปเปอร์แบล็กสอจอเปียกตะพง
And his opponent in the red corner, Super Black สจเปียกตะพง
นี่แหละครับทั้ง 8 คนนะครับ ดูกันชัดๆเลย และลำดับต่อไปนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากกัปตันมิกซ์ครับ คุณธงทรงเพียรทรัพย์รองประธานบริษัท max Muay ไทยจำกัด มาพร้อมกับเข็มขัด the Champion มวยไทยตัดเชือกขอเสียงปรบมือดัง ๆ ด้วยครับ
And now we would like to introduce Mr. Tong Song Pian Sap, Vice President of Max Muay Thai, coming with the tonight's champion belt for the winning fighter. Who will be the champion? Stay tuned to find out.
จาก 4 คนนะครับ จะเหลือ 1 คนเท่านั้นที่ครองเข็มขัดเส้นนี้นะครับ และเงินรางวัล 50,000 บาท ช่วงหน้ากลับมาระเบิดความมันสะใจใน The Champion มวยthaiตัดเชือก ท่านผู้ชมครับเรากลับมาระเบิดความมันสะใจกันในช่วงแรกของรายการนะครับท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ชมอีกหลายล้านคนนะครับกำลังเฝ้ารออยู่นะครับและชมอยู่ว่าวันนี้ champion จะเป็นใครเช่นเดียวกันครับวันนี้บรรยากาศที่ Max Muay Thai Stadium pattaya วันนี้อบอุ่นเหมือนเดิมครับน้องแซมครับ
ขอบคุณมากครับพี่จูน ตอนนี้ผมพร้อมมากๆแล้วครับพี่จูนอยากดูมวยมากๆครับ และผมก็เชื่อว่านักชกข้างหลัง stage นี้ เครื่องร้อนพร้อมชกมากๆแล้วครับตอนนี้
ถ้าพร้อมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผมขอเปิดสังเวียนมวยไทยตัดเชือกรอบรองชนะเลิศคู่ที่ 1 พิกัดน้ำหนักนะครับท่านผู้ชมครับ54 กิโลกรัมนักชกมุมน้ำเงินคนนี้ครับจากอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนั่นเองครับฉายาขุนเข่าสถานทุ่งจากค่ายชอโชคอำนวยอายุเพียงแค่15 ปีเท่านั้นนักชกคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับสไตล์การชกเนี่ยเป็นแบบว่ามวยตื้อเดินป้ายหน้าฟันศอกแทงเข่านะครับเรียกได้ว่ามาทุกกระบวนท่าเลยทีเดียวครับปอดใหญ่ปลายแรงดุดันนะครับด้วยสถิติการชกของเขา57 ไฟต์ชนะ36เสมอ4และแพ้17 ไฟต์ครับ
Introducing the first semi-final match tonight, ladies and gentlemen, weighing at 54 kilogram, in the blue corner representing Udon Thani. He training out of Cho Chok Amnoi Gym at the age of 15. This is aggressive fighters. He's always move forward and throw a big knee and big elbow. He has a professional record of 36 wins, 4 draw, and 17 losses.
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับนักชกในมุมน้ำเงินจากจังหวัดอุดรธานีฉายาขุนเข่าสถานทุ่ง โอโรโนชอโชคอำนวย ไหนเสียงกองเชียร์อยู่ไหน ดังๆ
And here's your fighters, fighting out of the blue corner, representing Udon Thani, only 15 years of age. Let's hear it for Orono Shao Chok Amnuay.
ท่านผู้ชมครับน้องแซมครับโอ้โหพอโอโรโนออกมาปั๊บเนี่ยแฟนๆกรี๊ดกันสนั่นกรี๊ดกันสลบดูฮะนี่ยังกรี๊ดก็ไม่หายเลยนะฮะ
ผมนี่รู้สึกขี้เหร่ขึ้นมาทันทีเลยครับพี่จูน
ไปดูนะครับนักชกมุมแดงคู่ชกโอโรโน่ครับคนนี้มาจากอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับฉายาไอหมัดกันตรึมจากค่ายพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับอายุมากกว่า9ปีครับอายุ24ปีคนนี้เป็นมวยเก๋าเกมมวยกระดูกนะครับเหลี่ยมตัวดีแล้วหมัดหนักหมัดหวังผลได้เตะขาแรงและแทงแหลมนะครับด้วยสถิติการชก75 ไฟต์ชนะ45นะครับไม่มีเสมอและแพ้30 ไฟต์ครับ
And his opponent in the red corner representing Buriram, training at Pumpan Muang Gym. 24 years of age, this guy is a technical fighter, strong-handed boxer with a bomb-like punch. He has a professional record of 45 wins, 30 losses.
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับไปพบกับนักชกมุมแดงจากจังหวัดบุรีรัมย์ฉายาไอ้หมัดกันตรึมปีใหม่พุ่มพันธุ์ม่วง นี่คือนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับขอเสียงดังๆให้กับพี่ใหม่ด้วยครับ
And here is your fighters, fighting out of the blue corner, coming from Buriram, lower northeast part of Thailand. Put your hand together and welcome Pimai Pumpanmuang.
นี่คือรอบรองชนะเลิศคู่แรกนะครับรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับแฟนมวยเข้าสู่บรรยากาศแห่งความมันความสนุกของรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกนะครับ ที่ Max Stadium pattaya ประเทศไทยแห่งนี้นะครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายน วันนี้เรามีของดีๆ มาฝากแฟนๆ รายการเช่นเคยครับ
นะครับสัปดาห์นี้เป็นการช่วงชิงตำแหน่ง champion ในพิกัด 54 กิโลกรัมครับแล้วรวบรวมนักมวยดีนักมวยเด็ดครับ8รายด้วยกันครับรวมถึงคู่มวยมันประจำสัปดาห์
ครับ
และต้องบอกว่ารอบรองชนะเลิศในมวยรอบชิง champion นะครับการคัดเลือกเนี่ยเป็นการคัดเลือกแบบ คิดว่าเหมาะสมดีที่สุดเหมาะสมที่สุดเข้ามาช่วงชิงตำแหน่ง champion ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศกันมาครับ
ก็คือเราจะคัดเอานักมวยจำนวน 4 ท่านด้วยกันนะครับในพิกัดเดียวกันแล้วก็ ชื่อเสียงฝีมือใกล้เคียงกันนะครับมาทำการแข่งขันเพื่อพิสูจน์แชมป์ภายในวันเดียว โดยรอบแรกนั้นเราจะเป็นการจับฉลากหาคู่ แล้วก็คัดเอาผู้ชนะนั้นไปชิงชนะเลิศนะครับ
อะไรครับเพราะว่ารางวัลชนะเลิศมีเข็มขัดแชมป์รวมไปถึงเงินรางวัล 50,000 บาทครับที่ 2 ได้เพียง 30,000 บาท
ครับนี่คือ The Champion มวยไทยตัดเชือกนะครับวันนี้เราคัดเอานักมวยในพิกัด 54 กิโลกรัมนะครับจำนวน 4 ท่านด้วยกัน ก็คือพี่ใหม่พุ่มพันธุ์ม่วงโอโรโนชอโชคอำนวย แล้วก็ซุปเปอร์แบล็กสจเปียกตะพงคมเพชรเล็กป่าป๋อง pattaya ครับผลการจับฉลากรอบรองชนะเลิศนะครับพี่ใหม่พุ่มพันธุ์ม่วงเจอกับโอโรโนชอโชคอำนวยในคู่แรกของรายการครับ
นี่คือคู่เปิดทัวร์ของรายการครับระหว่างพี่ใหม่กับโอโรโน่ครับมุมแดงมุมน้ำเงินครับโอโรโน่ชอโชคอำนวยจากอำเภอกุดจับอุดรธานีครับประธานโทษนายชาญชัยดอนลิวงศ์15 ปีเท่านั้นครับ ล่าสุดมาชกที่แม็กซ์สเตเดียมแพ้คะแนนให้กับคมเพชรเล็กป่าป่อง pattaya นี่เองครับ ในคู่ต่อไปส่วนพี่ใหม่อายุ 24 ปีครับจากบุรีรัมย์นายลุ่งโลดยงกลางครับ เอาละครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับยกแรกในการ คว้าตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับคู่แรกของรายการ
ใครชนะคู่นี้นั้นจะเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศกับคู่ที่2ของรายการนะครับกรรมการผู้ว่าบนเวทีครับเป็นกรรมการใจดีรูปบางประสร้อยส่วนให้คะแนน3ท่านนั้นมีชัยนาท หนานวิเศษสัตยาพลายอนันต์และก็นาคินคำศรีครับ
วันนี้กองเชียร์โอโรโน่ขนกองเชียร์มาเพียบครับเสียงกรี๊ดเสียงเฮเสียงฮาครับ ต้องบอกว่าศักดิ์ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับโอ้โหกับปั้นซ้ายเมื่อสักครู่นี้ทักทายไปก่อนครับ
โอ้โห จับแล้วก็ตัดล่างสวยเหลือเกินครับทางฝั่งของพี่ใหม่ลูกศิษย์ของท่านผู้กำกับบางคล้านะครับ คือพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงครับ
ครับดูครับ ศักดิ์ศรีของลูกพี่ครับ พยายามเดินหน้าลุยเลยครับทางด้านโอโรโน่ รวบใน ต้องบอกว่านี่แหละครับคือศักดิ์ศรีของ
ละ
the Champion มวยไทยตัดเชือกครับใครก็อยากได้แชมป์
ถ้าวันนี้พี่ใหม่พุ่มพันธุ์ม่วงได้แชมป์นี่ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกพี่เลยครับเพราะเมื่อ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านพันตำรวจเอกสุทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงครับ
โอ้โห
แล้วฉลองวันเกิดไปเมื่อคืนนี้
วันนี้มาเพื่อแชมป์โดยเฉพาะครับสำหรับพี่ใหม่ครับเดี๋ยวดูกันครับว่าจะไปถึงฝั่งฝันเอาของขวัญวันเกิดให้กับลูกพี่ได้หรือเปล่า
โอโรโน จอโชคอำนวยนั้นจะเป็นผู้ให้คำตอบว่าโอ้ยเล่นงานบริเวณลำตัวก่อนครับนี่ครับตัดล่างโอโรโนล็อกในล็อกในแล้วกระซวกด้วยเข่าขวา
โอ้โห จังหวะเสียบซ้ายครับของพี่ใหม่ดูครับแต่โอโรโน่แกเป็นประเภทตื้ออยู่แล้วครับ พยายามจะคีบคอขวาคอครับ เอาละครับแยกออกมา รูปร่างได้ลอยเล็กน้อยครับทางด้านโอโรโน่แต่กระดูกนี่เป็นรองเยอะครับ
อ้าว จับแล้วตัดล่างสวยเหลือเกินครับเห็นวานลานไปยังอ้าวเจอหมัดขวาของโอโรโน่เหมือนกัน
15 ปีกับ24 ปีครับ ดูครับเดินลุยเหมือนกันครับทางด้านพี่ใหม่ ไม่มีออมไม่มีผ่อนแรงครับ
รูปร่างนั้นโอโรโนดูได้ลอยกว่านิดหน่อยวางแข้งซ้ายแล้วนี่ครับจับแล้วตัดล่าง ลูกเก่งของพี่ใหม่เลยครับ
อ้าวแต่กำปั้นขวาโดนอีกแล้วครับ พยายามลัดเอวอาศัยความแข็งแรงวงในครับ แล้วก็รูปร่างที่สูงลอยกว่าเดินบทเดินเบียดแม่ ยับนามตามด้วยแข้งซ้ายครับ
ครับมาแล้วก็โอ
โอ้ย้
ยหมัดขวาโอ้ยเต็มเต็มเลยครับโอโรโน ทิ้งหมัดขวาดอกนี้นี่พี่ใหม่โดนเข้าไปเต็มเต็มเลยครับโดนนับเลย
สะเทือนไปเลยครับนี่แหละเตือนมาหลายรอบหลายดอกแล้วครับพยายามหลัวด้วยกำปั้น1 2 3อ้าวยืนอยู่ไหวไหมครับ
พยายามปิดจ็อบให้ได้ครับ จะทำได้หรือเปล่าครับโอโรโน
โอ้ยตอนนี้ยืนตัวแข็งตัวงอแล้วครับทางด้านพี่ใหม่
ฟื้นหรือยัง ฟื้นแล้วลุยต่อ
นี่ครับหมัดขวาของโอโรโนดูเหมือนไม่มีอะไรครับแต่แกต่อยโดนทุกดอกครับ
โอ้ พยายามจะสวนด้วยศอกเหมือนกันครับพี่ใหม่
อ้าวดูครับมาถึงในช่วงปลายยกครับ จะเอาตัวรอดผ่านยกนี้โดนอีกแล้วพยายามจะสวนคืนด้วยศอกวงในโอโรโนจับโอ้ยงัดศอกซ้ายครับ
โอ้ โอ้ โหสนุกจริงๆครับ
นำพาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวที Max Stadium pattaya กับ The Champion มวยไทยตัดเชือกครับคู่แรกเปิดหัวของรายการครับในพิกัด 54 กิโลกรัมเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ
โอ้โห ยกแรกก็สนุกเสร็จแล้วครับ
ยกแรกก็โดนเสียแล้วครับเดี๋ยวดูครับจังหวะไหนนี่ช่วงต้นๆครับยังแลกหมัดแลกดูครับ
นี่ โอ้ย
ทำเขาได้ก่อนครับทางด้านพี่ใหม่ พยายามสวนคืนด้วยเข่าครับกำปั้นขวายัดไปเต็ม้ๆครับขาพับครับ
โอ
ลูกนี้
ต่อยมาจากข้างหลังนะครับแล้วก็อ้อม กาดของทางฝั่งพี่ใหม่นี่ครับดูครับโอ้ย
โอ้โหมันเต็มเสียเหลือเกินครับ เกินที่จะลุกไหวครับเอาละครับแต่ยังยืนหยัดสู้ต่อครับทางด้านพี่ใหม่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการโดนนับเนี่ยเสียเพียงแต้มเดียวเท่านั้นครับอะไรก็เกิดขึ้นได้สามารถพลิกล็อกได้ตลอดครับเวทีแม็กซ์สเตเดียม
ถ้าสองยกเอาชนะได้นะครับ
และเป็นประจำครับ สำหรับรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกมีเงินรางวัล fighter และก็ super fighter 5,000 10,000 บาทรอท่านอยู่ครับสำหรับมวยที่ชกมันแล้วก็โคตรมัน
เอาละครับเจอศอกเหมือนกันพยายามจะวางแข้งซ้าย วางไว้ครับพี่ใหม่แล้วมีศอกขวาอ้าวโอโรโดโดนแล้วออกกันไม่เห็นเหมือนกัน
เอาครับแบบนี้เปิดหน้าแรกไม่กลัวเหมือนกันครับพี่ใหม่
ไม่มีอะไรจะเสีย
ถึงแม้จะโดนนับไปหนึ่งนับครับในยกแรกไม่กลัวเหมือนกันครับ
ฟื้นแล้ว
เดินลุยเดินแรกเลยครับ
โอ้โหฟื้นแล้วนะครับแม่แล้วนี่ครับเดินแรกเลย
พยายามจะจับขวางหน้าอ้าวดูครับ ลูกขวางหน้าเสียบซ้ายแบบนี้ครับ
และนี่ครับความสนุกความดุเดือดความเร้าใจของรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือก ดูเลยครับพิสูจน์เลยครับแฟนมวย
มีโดนโอ้ยอ้าวเสียบขวา สกรูถอยหลังเลยครับทางด้านโอ้โลโน
โอ สองดอกนี้จะแจ้งเหลือเกินครับ
ทำเขาได้ครับแต่โดนเดี๋ยวดูครับจะยืนได้หรือไม่ครับ
โอ้โหพี่ใหม่ออกมาเหมือนเปลี่ยนตัวมาชกเลยครับดูครับ
นี่ครับคนเดิมนี่แหละครับอ้าวหันมาเจอแข้งซ้ายครับ พยายามเดินลุยใช้วงในนี่แหละครับเสียบซ้ายโอ้ย
โอ้ยลูกยัดไส้นี่จะแจ้งเหลือเกินครับ
มีโดนแล้วผวาเหมือนกันครับทางด้านโอโรโน
โอ
ไม่
้
นี่แหละพี่ใหม่พยายามจะล้วงลำตัวโอ้ยแข้งซ้ายเกี่ยวล้มอีกแล้วครับ
ต้องบอกว่านี่คือลูกเก่งของพี่ใหม่เลยครับจับแล้วก็ตัดล่างเห็นกว่าลานโอ้ยกระซวกไปซ้าย
เอาละครับมาแล้วครับทางด้านพี่ใหม่เสียบซ้ายยัดเข้าไปครับโอ้โหจังหวะเหลี่ยมตัวต้องบอกว่าล้มบ่อยๆเนี่ยเสียแรงนะครับ
พี่ใหม่ยังคงเดินหน้าเข้ามาอีก โอโรโนพยายามจะโต้เหมือนกันครับนี่ครับโต้ด้วยหมัดขวาล็อกในและเสียบ
เอาละครับตอนนี้ต่อยไม่โดนครับพี่ใหม่พยายามไม่อยู่ในวงรอบหมัดของทางด้านโอโลโน เดินติดตัวเร็วๆแบบนี้ครับเสียบขวา อ้าวตัดลำตัวแข้งขวามาเกี่ยวได้จิ้มลำตัวไปอีกครับโอ้ย
โอ้ โอ้
มี
เอาเสียบนี่ครับกดลงมาแล้วเสียบเลยครับ
โอ้โหจังหวะยัดซ้ายดอกนี้ครับมีเริ่มตัวอ่อนแล้วครับ
เอา
โอ้ย แม่พี่ใหม่เหมือนจะเห็นบ่อครับเสียบซ้าย กดลงมาแม่ คออ่อนแล้วครับ
คออ่อนอย่างนี้ไม่ดีครับ
โอ้ยยังมีพิษสงตามด้วยแข้งซ้ายจังหวะเกี่ยวล้มอีกแล้วครับ
อย่าคิดว่าตัวเองได้นับแล้วจะได้เปรียบนะครับ
อย่ายุบอย่าย่นให้พี่เขาเห็นครับนี่คือกระดูกการผ่านมวยครับพี่ใหม่พยายามขวางหน้าเสียบซ้าย จังหวะแทงจังหวะเสียบนี่ไม่ไว้หน้าน้องเลยครับ
โอ้ย
โอ้ย เอาละครับต้องบอกว่าสถานการณ์เคร่งเครียดแล้วครับ ทำดีกันคนละยกแบบนี้ต้องมีถึงดีกาตัดสินในยกที่3ครับ
ภาษามวยบอกว่าพลิกไปพลิกมาแล้วครับนี่ครับของจริงเลยครับ the Champion มวยไทยตัดเชือก
โอ้โห
โอ้โห
ซ้ายทิ่มนำไปก่อนเลยครับ ดูกับจังหวะแรกกับเข่าของโอโรโนในช่วงต้นๆนะครับนี่ แล้วก็กำปั้นขวายัดเข้าไป นี่เป็น
เป็นยกแรกนะครับนับแรก
นับแรกครับในยกแรก โอ้โหนี่คือยกที่2ครับจังหวะศอกของพี่ใหม่แล้วก็ยัดไปแบบนี้ครับ
โอ้โห อ้าว ลูกจ่าแจ้งที่เห็นเมื่อกี้นี่ลูกยัดไส้ครับแล้ว
โอ้
ล้วงลำตัว โอ้โห
นี่ก็คือลาวเกิร์ลครับ ความมันความสนุกดุเดือดต้องมีตัดกันด้วยสีสันสวยๆแบบนี้ครับ เอาละครับตัดสินกันยกนี้ครับ
เอาว่ากันต่อครับ3 นาทีที่เหลือ
โอ้โหพี่ใหม่แกเห็น
ในมวยรอบนี้ถ้าเสมอกันใน3 ยกนี้จะมีการต่อเวลาอีก1 ยกนะครับ
อ้าว
อ้าว
โดนอีกแล้วครับ
โอ้ย มา โอ้แล้วหมัดขวาของโอโรโน่นั้นทำงานได้ดีแต่ ยกที่ผ่านมานั้นแกไม่ทำงานเลยครับ
ยกที่แล้วไม่ได้ใช้ครับพี่ใหม่เดินต้องระวังหมัดเหมือนกันครับ โดนไป2กำปั้นซ้อนๆอุ้ยหมัดซ้ายนี่ครับงัดหมัดมาใช้แล้วครับโอโรโน
เอา โอ้พี่ใหม่ล็อกในล็อกในแล้วพยายามจะเสียบครับ
ใช้วงในครับสู้กับหมัด เดี๋ยวดูครับใครจะดีใครจะอยู่ครับ
ปักหลักแรกเลยครับดูครับหมัดกับเข่า
พี่ใหม่คว้าคอได้พยายามจะป้ายหน้าตี ตีเข้าไปครับ แบบนี้ ต้องถึงดีกาครับ
อ้าว
ลุยกันต่อครับ โอโรโนไม่เดินพยายามจะตัดล่างก่อนอุ้ยแข้งขวากับหมัดขวาครับโอโรโนพยายามเสียบอ้าวคืน
โอ้ย
และตั้งกำแพงเลยครับ
คนละดอกคนละทีครับ
ไม่เดินครับเอามาขยับเดินบ้างครับ
อ้าว โอโรโนเดินบ้างครับ
พี่ใหม่หันมามองพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงสั่งเดิน
อ้าว โอ้ย
แล้วก็เสียบแบบนี้ครับเสียบซ้ายยัดเข้าไปแล้วก็ตั้งกำแพงไปเลยครับ ทีมงานบอกห้ามถอยครับ พยายามจะล้วงลำตัวคืนบ้างครับโอโรโน่พี่ใหม่ติดตัวเร็วเหลือเกินครับ
วงในนั้นพี่ใหม่ทำได้ดีครับดูครับโอ้ย ในขณะที่หมัดขวาของโอโรโน่นั้นทำงานได้ดีพี่ใหม่เดินมาอีกแล้ว
นี่ครับลงเอวรวบเอวพยายามจะหักทุ่มแม่ โอ้พอเจอรัดวงในนี่ไปไม่เป็นเหมือนกันครับโอโรโน่
พี่ใหม่เบียดเข้าไปวางแข้งซ้าย โอ้ยเจอแข้งขวาคืน
อ้าวดีแข้งขวาแล้วจับทันทีเลยครับพี่ใหม่นี่ครับ โอ้ต้องบอกว่าวงในนี่แข็งแรงนะครับถึงแม้ว่าจะรูปร่างเล็กกว่า
โอ้นี่ครับ แม้ว่ายกหนึ่งนั้นจะเสียนับนะครับแต่สองยกที่เหลือนี่ครับ พี่ใหม่ลุยเลยครับ
โอ้โหนี่ครับเสียบขวาอีกแล้วครับ จังหวะกดคอครับแล้วก็ไล่แขน พี่ใหม่ยังขยับเดินนี่ครับเตะสองชั้นไปเลยครับ
ล็อกแล้วตี
ไม่ดิ้นไม่สู้แล้วครับวงใน ต้องมีกำปั้นครับเพื่อความพลิกล็อกครับสำหรับโอโรโน่
พี่ใหม่เบียดเข้ามาวางแข้งขวาสวยครับโอ้แล้วเสียบด้วยซ้าย เจอเข้านี่หันหลังเลยครับโอโรโน่ โอ้จริงๆแล้วโอโรโน่ชื่อนี้ต้องเข่าแข็งแกร่งนะครับ
ไม่ อดีตมีโอโรโน่มากมายครับโอโรโน่พอเมืองอุบล ที่ครับแต่บนเวทีต้องบอกว่าเจอเข่าแล้วไม่ชอบครับ แข้งขวาไปอีกแล้วครับสำหรับพี่ใหม่หมดยกสุดท้ายครับ ยังขอเรียกเสียงเชียร์จากแฟนมวยอยู่ครับ
โอ้โห
สำหรับโอโรโน่
เดี๋ยวรู้ผลคะแนนกันนะครับเดี๋ยวรู้ผลคะแนนกัน
ยังมั่นใจครับ ตอนนี้กรรมการกำลังรวบรวมคะแนนครับดูภาพช้าครับกำปั้นขวาโอ้โหในช่วงต้นยกครับ
นี่ครับ โอ้ย
ต้องบอกว่า2ดอกซ้อนๆนะครับ มีแล้วน้ำกระจายเลยครับ ดูครับแลกกับแข้งขวาของพี่ใหม่ครับ แล้วพยายามจะตามเข้าไป
แล้ว แต่หลังจากนั้นนี่ดูครับพี่ใหม่นั้นเอาคืนครับ
โอ้ในดอกนี้คล่อมไปครับ
พลิกไปพลิกมานะครับคู่นี้
เอาละครับเดี๋ยวลุ้นรางวัล fighter แล้วก็ super fighter บนเวทีและใครครับจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
ท่านผู้ชมครับกลับมาบนเวทีอีกครั้งนะครับคู่นี้สู้กันเรียกได้ว่าลืมหายใจเลยนะน้องแซมนะ
เอาจนหมด max เลยครับ เรียกได้ว่าไม่เหลือแรงจะไปรอบชิงชนะเลิศกันเลยนะทีเดียวครับพี่จุน
ครับก็ ก่อนไปประกาศผลว่าใครชนะนะครับไปดูเงินรางวัลพิเศษนะครับวันนี้สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทยคุณภาพเต็ม max ลุ้นรางวัลครับว่า fighter หรือ super fighter ครับ
Let's check out the extra prize. Support to you by Foreman Fertilizers.
Fighter 5,000 บาทด้วยกันทั้งคู่ครับ
Both fighters receive fighter prize 5,000 baht.
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับหลังจากที่ผ่านไป 3 ยกนะครับกรรมการรวมคะแนนนะครับและผู้ชนะคู่นี้ได้แก่นักชกจากมุมแดงพี่ใหม่ พุ่มพันธุ์ม่วง
And the winner is พี่ใหม่พุ่มพันธุ์ม่วง from the red corner.
ไอ้มัดกันตรึมครับผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมป์ครับช่วงหน้ากลับมามันกันต่อใน The Champion มวยไทยตัดเชือกครับ